เห็นไหมเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะว่าผลผลิตของเราได้แล้วค่ะ จากการปลูกเองนะคะ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
เพื่อนๆวันนี้ป้าจะพามาดูวิธีการผสมเกสรของดอกฟักทองนะคะ ซึ่งปกติเขาก็จะผสมกันธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าเราต้องการให้เขามีความรวดเร็วขึ้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการละทิ้งช่วงเวลาหนึ่งที่เขาสามารถที่จะสามารถผสมได้ แต่เขาอาจจะไม่ได้รับการผสมพันธุ์โดยธรรมชาติจากแมลงหรือจากผึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นอกเหนือจากธรรมชาติเราสามารถช่วยได้นั่นก็คือการผสมเกสรนะคะ ช่วยเขาทำเพื่อทำให้เกิด การติดของลูกได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราปลูกไม่เยอะเรามีเวลาเราก็จะสามารถช่วยในการผสมเกสรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะสวนป้านี้นะคะ เป็นสวนที่ปลูกขึ้นมาสำหรับบริโภคเองนะคะสำหรับไว้ทานเองในครัวเรือน เพราะฉะนั้นป้าจะได้ไม่ปลูกเยอะจะไม่ปลูกเยอะนะคะ สิ่งที่ป้าช่วยได้คือ การผสมเกสรเพื่อให้เกิดการติดลูกได้ง่ายนะคะทำอย่างไรวิธีทำมีดังต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะเพื่อนๆนะคะตรงนี้เป็นบริเวณที่เราปลูกฟักทองไว้นะคะ ก็จะมีไม่มากนะคะ เพียงแต่ว่าปลูกไว้กินเองนะคะ เราปลูกไว้เพื่อที่จะบริโภค ในสำหรับครอบครัวเราเองนะคะเขาจะอยู่แบบธรรมชาติเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย ปล่อยให้เขาขึ้นแบบ นี่เลยค่ะธรรมชาติแต่ก็สังเกตดูไหมคะว่าจะมีความเคี้ยวขจีนะคะ ความงอกงามนะคะขึ้นมา นี่ค่ะมีดอกด้วยนะคะ เกิดความเขียวขจีจากการที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยคอกนะคะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้มีธาตุโพแทสเซียมเยอะนั่นก็คือปุ๋ยขี้ไก่ค่ะเพื่อนๆนะคะ ดูความงามสิคะดูความงามของยอดเขานะคะอวบนะคะอวบอิ่มแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้คือหน้าฝนนะคะ หน้าฝนก็จะทำให้เขามีความงอกงามความสมบูรณ์ของต้นนะคะลำต้นก็อวบ อันนี้คือลักษณะของดอกตัวเมียนะคะ ดอกตัวเมียคือจะมีกระเปาะกระเปาะอันนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆรังไข่นะคะ เพื่อนๆลักษณะแบบกระเปาะขึ้นมาคล้ายๆลูกเขานั่นแหละเป็นเหมือนรังไข่นะคะอันนี้คือเราจะต้องมีการผสมพันธุ์โดยการนำเกสรตัวผู้มาผสมพันธุ์เมื่อ ดอกบานแล้วนะคะ ส่วนที่อยู่ตรงปลายนั้นคือส่วนที่จะกลายเป็นดอกนะคะ เราก็จะพอเกสรเขาเริ่มบานนะคะ ดอกบานเกสรก็จะเห็นได้ชัดเจน แมลงถ้าเกิดมีแมลงมาช่วยผสมเกสรเขาก็จะสามารถติดได้ง่ายขึ้น แต่เราจะช่วย โดยวิธีนอกเหนือจากธรรมชาตินั่นก็คือต้องช่วยเขาผสมเกสรนะคะ โดยการเอาเกสรตัวผู้มาจิ้มหรือมาสัมผัสกับเกสรตัวเมีย เพื่อที่จะให้เขามีความแข็งแรงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการร่วงหล่นนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้รับการผสมพันธุ์เลย เขาก็จะร่วงหล่นนะคะ จะเห็นได้ว่าบางทีก็ดูเหมือนกับปลูกยากเหมือนกันนะคะ แต่เราต้องช่วยโดยวิธีนอกเหนือจากธรรมชาตินิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะดูดอกตัวผู้อันนี้เขาเริ่มบานแล้วนะคะ จะเห็นว่าจะมีเกสรอยู่ข้างในค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาดอกนี้แหละนะคะ เกสรเห็นไหมคะที่เป็นตุ่มๆนะคะ เกสรตรงนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับดอกตัวเมียซึ่งบานแล้ว แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ต้นของดอกตัวเมียเขายังไม่บานนะคะ เพราะฉะนั้นการผสมพันธุ์ตรงนี้ยังไม่ได้ ทีนี้ดอกที่เกิดขึ้นก่อน อย่างเช่นดอกนี้ค่ะ ดอกที่เกิดขึ้นก่อนดอกตัวผู้ตรงนี้ มันเขาก็จะเหี่ยวแห้งไปเลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้รับการผสมพันธุ์นะคะ ก็ถึงแม้มีแมลงมาตอมไปนะคะเขาถ้าดอกตัวเมียไม่บานเขาก็ไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้นะคะ ทีหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ผสมพันธุ์เขาก็ถึงวาระเขาก็เหี่ยวแห้งไป ก็ไม่เป็นไรแล้วก็รอดอกใหม่ได้นะคะ เพราะว่าดอกตัวเมียของเรายังไม่บานค่ะ ดอกนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ คือดอกตัวผู้นะคะ เพื่อนๆ ดอกตัวผู้เขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือลักษณะเขาก็จะเป็นยาวๆเป็นช่อยาวๆอย่างนี้นะคะอันนี้เห็นไหมคะ อันนั้นคือเกสรค่ะเพื่อนๆ เกสรที่เป็นตุ่มๆข้างในนะคะ ที่มีแมลงไต่ขึ้นมานะคะ ตรงนั้นคือเกสร เราจะเอาละอองเกสรนี่แหละค่ะ ไปผสมพันธุ์กับดอกตัวเมียนะคะเพื่อที่จะให้เกสรเขาผสมกัน แล้วก็ดอกตัวผู้ก็จะเด็ดทิ้งไปเลย เพราะก็เขาก็จะเหี่ยวแห้งไปเลยนะคะ
อันนี้เราเจออีกสองดอกนะคะ เป็นเกสรตัวเมียนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ค่ะ เป็นเกสรตัวเมียสองดอกเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ดอกเขายังอ้าอยู่เขายังไม่หุบนะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยโดยการผสมเกสรเพิ่มขึ้นนะคะ โดยการใช้ดอกตัวผู้นะคะ ดอกตัวผู้อันนี้ค่ะ ลักษณะดอกตัวผู้ก็คือจะก้านยาวๆนะคะ ไม่มีกระเปาะนะคะ ตรงนี้ไม่มีกระเปาะเหมือนดอกตัวเมียนะคะเนี่ยค่ะ ปกติดอกตัวเมียเขาจะมีกระเปาะตรงนี้ถูกไหมคะ แล้วเราก็จะเห็นสังเกตดูถ้าเกิดดอกเขายังไม่เหี่ยวแห้ง มันก็จะมีเกสรอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เช่นกันนะคะ เกสรชัดเจนอยู่ข้างใน แล้วถ้าเป็นเกสรตัวเมีย ดอกตัวเมียก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะมีกระเปาะเนี่ยค่ะ ตรงนี้คือกระเปาะค่ะก็คือส่วนที่จะกลายเป็นลูกนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็เห็นแล้วสองดอก เดี๋ยวเราจะช่วยผสมนะคะ ผสมเกสร โดยการที่เราจะต้อง อันนี้เราได้มาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะฉีกออกนะคะ เนี่ยละอองเกสรตัวผู้จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะละอองเกสรตัวผู้นะคะ เราก็จะเอาออก แล้วก็จะเอาละอองเกสรตรงเนี้ยนะคะ ไปผสมนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างใน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูข้างในคือส่วนเนี้ยค่ะ ส่วนที่เราจะต้องผสมนะคะ คือส่วนนี้นะคะ เราจะต้องผสมส่วนนี้อันเนี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเอาตัวผู้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปข้างในนี้นะคะ เพื่อที่จะผสมนะคะ เราก็ให้เขาร่วงอ่ะ ให้เขา มีการเสียดสีนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ เพื่อที่จะมีการผสมพันธุ์ แล้วก็ดอกเขาก็จะสามารถที่จะ ทำให้มีการติดของผลได้ดีขึ้น แล้วก็แน่นเหนียวค่ะ แล้วก็ไม่ร่วงไม่เหี่ยวแห้งนะคะ เนี่ยค่ะทำอย่างนี้นะคะ ผสมอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือเอาเกสรเข้าไปให้เขาสัมผัสกันนะคะ นี่คือลักษณะ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ผลนะคะ นี่คือการช่วยนอกเหนือจากธรรมชาติค่ะ เพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้เขาผสมในนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เขาร่วงอยู่ข้างในนี้แหละนะคะ นะคะอันนี้ก็เกสรก็ได้ร่วงหลุดไปบางส่วนแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตได้เลยนะคะ อันนี้คือดอกนี้ก็จะต้องทิ้งไปละนะคะ ทีนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ เราก็จะผสมอีกดอกหนึ่ง ให้ เราก็จะผสมดอกที่เหลืออยู่นะคะ นี่เหมือนกันค่ะ เหมือนกันนะคะเกสรตัวเมียเห็นไหมคะ นะคะคือจะอยู่ข้างในนะคะ เนี่ย แล้วเราก็จะเด็ด ฉีกกลีบดอกออกนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นชัดเจนนะคะ อันนี้คือเกสรตัวผู้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาไปจิ้มเลยค่ะ นี่คือเกสรตัวผู้นะคะ แล้วเราก็เอาไปจิ้มสมข้างในเลยค่ะ ให้เขาละอองเขาปลิวนะคะ ปลิวอยู่ข้างในนั่นแหละนะคะ ให้เขาปลิวอยู่ข้างในนั่นแหละ นี่ค่ะ เป็นวิธีที่เราช่วยจากเนื่องนอกเหนือจากธรรมชาตินะคะ แล้วเวลาเขาติดลูกเขาจะติดได้ดีนะคะ ก็จะมีการติดขั้วจะเหนียวแน่นนะคะ เราก็ผสมอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้เลยนะคะ ปล่อยไว้ธรรมชาติเลยนะคะ จริงๆแมลงเขาจะมีส่วนช่วยอย่างหนึ่งนะคะ แมลงเขาก็จะช่วยแหละ แต่ทีนี้เราก็ เอาผสมให้นอกเหนือจากธรรมชาติด้วยนะคะ แมลงก็จะ ช่วยระดับหนึ่ง นะคะ แต่เราก็ผสมช่วยด้วยก็จะดีนะคะ จะทำให้เขา มีการ ผสมเกสรตัวผู้กับตัวเมียเข้าด้วยกันได้ดีนะคะเนี่ยค่ะ สักนั่นแหละพอกะว่าละอองมันปลิวเข้าไปเต็มที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไปนะคะ อันนี้คือส่วนที่ถูกผสมไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ทิ้งไปเลยนะคะ ก็ปล่อยให้เขา เจริญเติบโตแบบธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้คือการวิธีการผสมเกสรดอกฟักทองนะคะ เพื่อให้มีการติดผลได้ดี แล้วก็ได้ผลผลิตที่ ดีแล้วก็ติดลูกได้อย่างเหนียวแน่นนะคะ นะคะก็หลากหลายนู่นค่ะนู่นนะคะเห็นไหมคะมีผลผลิตออกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผลผลิตอันนี้ค่ะนะคะโอ้โหเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บไปทำอาหารนะคะ ซึ่งมีวิตามินแบบมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีประโยชน์มากมายนะคะสำหรับฟักทองนะคะ ค่ะอันนี้คือผลผลิตที่เราหลังจากที่เราได้ผสมพันธุ์กัน แล้วก็ปล่อยให้เขา เกิดขึ้นมานะคะ ก็เติบโตขึ้นมาจนกระทั่งได้ลูกขนาดนี้แล้วนะคะ ลักษณะของผิวก็จะ บ่งบอกให้เราสามารถที่จะเก็บได้คือแก่สมบูรณ์เต็มที่แล้วค่ะ ลูกนี้อาจจะทิ้งไว้นานเกินไปนะคะ พอดีว่าป้าก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาดูเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำการเก็บเลยค่ะ เก็บเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เด็ดนี่เลยค่ะ ได้นะคะ เก็บเลยนะคะ เก็บเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือตัดออกจากขั้วเขาเลยนะคะเพื่อนๆปลูกโดยวิธีง่าย ๆนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรมากเลยนะคะ เพียงแต่เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยขี้วัวนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเจริญเติบโตหลังจากที่เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ เราก็จะมีการผสมพันธุ์อย่างที่ป้าทำให้ดูที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เราก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ผลผลิตของเรานะคะทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจด้วยนะคะ ว่าเราปลูกเองนะคะ แล้วบริโภคเองมีความปลอดภัยด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะว่าทำง่ายมากใช่ไหมคะ